FOC Drive EP ล่าสุดครับ วันนี้ผมได้ Mercedes-Benz GLC 220D ครับ วันนี้มันจะคุ้มค่าหรือไม่ FOC Drive มีคำตอบครับ New GLC 220D นี่มาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัสใหม่ครับ ในรหัส OM654 เป็นแบบ 4 สูบ 2.0 ลิตรโทโบชาร์จ เครื่องยนต์ดีเซลที่ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 194 แรงม้า มาใช้ที่รอบที่ประมาณ 3,800 รอบต่อนาที Maximum Torque เนี่ยจะอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรเลยนะครับ มาใช้รอบต่ำมากเพียง 1,600 รอบถึง 2,800 รอบต่อนาที ประกบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9G ครับเจ้าเดิม อัตราเร่งเนี่ย0 100เนี่ยทำได้ 7.7 วินาที top speed ไปสุดที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และตัวนี้ลืมบอกไปครับว่ามันเป็น 220D ปกติที่ไม่ใช่เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ก็เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังตามปกติ basic พื้นฐานจัดมาสำหรับคนที่ชอบความคุ้มค่าครับ เพราะว่าราคาเนี่ยขายอยู่ที่ 3,239,000 บาท ยังไม่ใช่เป็นตัว AMG สำหรับคนที่มองว่าไม่จำเป็นต้องขับแบบตัวท็อปเป็น AMG Sport หรืออะไรหรือระบบขับเคลื่อน4ล้ออาจจะมองว่าไม่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันของคุณ ต้องเล่นตัวนี้เลยก็คือ3ล้าน2กว่าๆถามว่ารู้สึกยังไงตอนนี้ที่ขับขี่อยู่ก็ เนี่ย จากที่ผมเคยมีประสบการณ์ขับตัว Generation ก่อนนะในตัว 250D ก็มีความรู้สึกว่า Response ของเครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มองรู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างกันครับ เนี่ยคือตั้งแต่รอบต่ำการกดคันลงคันเร่งการเรียกแรงบิดขึ้นมาก็เป็นเครื่องดีเซลที่ทำหน้าที่ของมันได้ปกติ ดูแล้วก็มีความใกล้เคียงกับดีเซลเครื่องดีเซลตัวเดิม แต่เพียงแค่ว่าในเรื่องของความประหยัดน้ำมันเนี่ยเขาเคลมว่าจะประหยัดน้ำมันได้ดีกว่าเดิม เนี่ยลองดูอัตราการเร่งดูก็ เนี่ย maximum แรงม้าจะมาอยู่ราวๆรอบไม่สูงอยู่แล้วครับ จะอยู่ที่ประมาณ 3,800 รอบเนี่ย maximum แรงม้า ของ horsepower ก็จะออกมาให้ใช้เต็มประสิทธิภาพ การขับขี่รถยนต์ดีเซลเทอร์โบเนี่ยจะเป็นไปด้วยความ เขาเรียกว่านุ่มนวลแล้วก็smooth ลื่นไหลครับ อย่างที่เคยอธิบายในหลายคลิปเพราะว่าการจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะของเบนซ์เนี่ย มันทำให้ทุกการ movement ไปข้างหน้าของรถเนี่ย smooth ลื่นไหล ไม่มีคำว่าลากเกียร์แล้วรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยมันมีแรงหนืดจาก torque ทำให้รู้สึกว่าขับรถแล้วมันอึดอัดยังไงชอบกล อาการแบบนี้หายไปหมดครับ มัน flow ง่าย ปล่อยให้หน้าที่การเปลี่ยนเกียร์เป็นของระบบเกียร์ออโต้เนี่ย ผมว่าดีแล้ว จริงๆในกรณีที่ให้ paddle shift มาด้วยเนี่ย ผมยังไม่ค่อยเห็นประโยชน์เท่าไหร่นะกับคนที่ขับรถเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแล้วใช้งานทุกๆวันเพราะว่ามันอาจจะไม่มีความจำเป็นอ่ะเนี่ยลอง shift down เกียร์ดู เนี่ยฮะมันนุ่มนวลซะจนผมจับรอยต่อเกียร์ไม่ได้มันไม่ได้เป็นอารมณ์ของรถสปอร์ตที่เรารู้สึกว่า shift เกียร์ต่ำลงมารอบสะบัดขึ้นได้ยินเสียงรอบเสียงครางของเครื่องจังหวะรอบที่มันมาพยุงตัวรถทำให้เรารู้สึกว่า มันได้ผลประโยชน์จากการเล่นเกียร์เอง แต่นี่ก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่เลยมองว่าการให้ paddle shift มาก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผมมองว่า มันตอบโจทย์ในการใช้งานของคนที่ใช้รถลักษณะนี้ยังไง มาดูกันต่อครับเนี่ยขับแล้วเนี่ยพวงมาลัยให้ความรู้สึกยังไงก็ direct ครับอย่างที่บอกว่าเบนซ์ก็จูนพวงมาลัยดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเป็น rack พวงมาลัยไฟฟ้าที่ให้ความรู้สึกที่ดีขึ้นเรื่อยๆแต่อาจจะยังไม่ได้ดีถึงขั้นแบบต้องชมอะไรมากมายแต่ถือว่า ทำงานของมันได้เต็มประสิทธิภาพแล้ว ไม่ได้น่าเกลียดอะไรก็ขับได้ดีครับ ส่วนช่วงล่างเนี่ยก็เนี่ยฮะนุ่มนวลนั่งสบายเป็นช่วงล่างแบบ strut coil spring ปกติเนี่ยนะฮะ โช้คอัพปกติ coil spring ปกติที่เซตมาเพื่อ เท่าที่สัมผัสแล้วเนี่ยยิ่งตอน cruising ความเร็วต่ำแบบนี้นะ ขับไปตามถนนปกติที่ตามซอกซอยที่ถนนไม่ได้ perfect ก็สามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีดูดซับความหยาบกร้านหรือหลุมบ่อของถนนได้ผมว่าผ่านเลยแหละ บวกกับยางเขาเรียกว่าแก้มหนาอย่างสเปคที่ให้มาเนี่ย 220D จะให้ยางอยู่ที่ 235 60 ขอบ 18 นะครับก็คือใช้งานได้สบายครับลืมเลยคุณเจอหลุมเจออะไรนี่คือคุณลูดไปเลย เจอหลังเต่าลูกระนาดคุณลูดไปเลย ดูดซับได้ดีมากครับก็คือเนี่ยใช้งานได้ดีการเก็บเสียงดีเยี่ยมฮะเป็นรุ่นประกอบในที่ก็ถือว่า เอาว่าออกมาจากโรงงานแล้วเนี่ยก็ดูแล้ว งานเนี้ยบโอเคครับ Hey Mercedes,
How may I help you?
switch the radio frequency to 105.5. ฉลาดสัตว์นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ MBUX โอ้โห เพียงแค่คุณคุยหรือสามารถ config เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ แต่อันเนี้ยเขาตั้งมาจากโรงงานก็คือให้พูดว่า Hey Mercedes ครับ
How may I help you?
เนี่ยฮะพูดเบาๆแค่นี้เองเขาก็บอกแล้วว่าจะให้ช่วยอะไรอะไรอย่างเงี้ย I'm hot.
What can I do for you?
Lowering the temperature.
I'm setting the temperature to minimum.
โอ้โห ฉลาดมากครับ ผมบอกว่าช่วยลดอุณหภูมิหน่อยผมร้อน เขาบอกว่าเนี่ยเขาเซตอุณหภูมิไว้ต่ำสุดแล้ว โอ้นี่ฮะ คือความสุนทรีแล้วก็เป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่ที่ยัดใส่มาให้ในราคาที่ โอ้ยถือว่าบ้านๆแล้ว3,200,000กว่าเนี่ย มาว่ากันต่อในเรื่องอื่น ตัวนี้มันก็คือมีการปรับแต่งผมว่า body shell มันเหมือนเดิมหมด ตัว 220D เนี่ยนะครับ ก็คือ มันจะปรับแต่งมาก็คือสังเกตได้จากไฟหน้าใหม่ ไฟหน้าเป็นดีไซน์สไตล์เนี่ยฮะพอเปลี่ยน designing language มาเป็นไฟตาแหลมไม่เป็นละ จะเป็นไฟตาเหมือนแบบ กุดๆอ่ะก็จะเป็นอันเนี้ยใช้กันทั้งตระกูลทุกตระกูลใน Family ของเขาเลย ก็เปลี่ยนมาเป็นตาแบบนี้ไฟหน้าแบบนี้ ซึ่งเป็นตัวนี้เป็นตัวไม่ท็อป ก็จะได้ไฟหน้าแบบLED High Performance นะฮะ แต่ถ้าคุณจ่ายตังค์เพิ่มไปเล่นตัวท็อปอย่างตัว AMG Dynamic ปุ๊บเนี่ย คุณก็จะได้แบบ Multi Beam LED ซึ่งเทพกว่าดีกว่าส่องสว่างกว่า เลี้ยวตามองศาพวงมาลัย โอ้มีแบบเปิดไฟสูงได้มันอัจฉริยะมัน dimming เองให้กับรถสวนมา แต่ตัวนี้นี่ก็จะเป็นแบบพื้นๆ แต่หน้าตาไม่ขี้เหร่ครับ ผมว่าเดี๋ยวนี้ไฟหน้าแบบพื้นๆที่เป็นแบบ High Performance เนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่เลย แล้วก็เป็นการซอยดีไซน์ข้างในบล็อกเนี่ยผมว่าดูสวยเหมือนกัน และต่อมาครับก็เป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เช่นกัน เพื่อให้รับกับไฟหน้าหล่อดีเหมือนกันเท่าที่ดู แล้วก็เป็นแบบก้านคู่นะครับ ถ้าเทียบกับตัว AMG TMG จะเป็นก้านเดี่ยว น่าจะประมาณเป็นก้านเดี่ยว แต่แล้วก็จะเป็น Diamond Grill แต่ตัวนี้ไม่เป็น Diamond Grill ก็จะเป็นอารมณ์แบบ ก้านคู่ แต่มีการเจาะรูเซาะร่องในก้านเนี่ยผมว่าก็ดูบึกบึนสมว่าเป็นรถ SUV หล่อใช้ได้ครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะ ก็โอเค กันชนหน้าดีไซน์ใหม่แน่นอนครับ เพื่อให้รับกับทุกสิ่งอย่างที่ดีไซน์ใหม่ แล้วก็เสริมพวกโครม พวกอะไรไปตามช่องดักลม ซึ่งก็ดูแล้วเป็นอารมณ์หรูหรา luxury พื้นฐานก็ดูว่าหน้าตาหล่อ ไม่จำเป็นต้องศัลยกรรมอะไรเพิ่มก็โอเคนะ ส่วนด้านหลังครับ ก็คือเป็นไฟท้ายแบบใหม่ที่ออกแบบดวงโคมในเป็นหลอด LED แล้ว ซึ่งก็ดูเท่ดูเจ๋งกว่ารุ่นเดิมแหละ เอาตรงๆก็ดูเท่กว่าเยอะ นอกนั้นก็ดูแล้วก็กันชนหลังใหม่ดีไซน์ใหม่ ปลายท่อไอเสียเป็นแบบโครม อะไรก็ว่าไป มีบันไดกลับข้างมาให้เป็น standard ก็ถือว่าดีเพราะรถมันค่อนข้างสูง ไม่มี step เหยียบนี่ค่อนข้างต้องแบบแหวกขาขึ้นเยอะ ผมว่าคุณคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็คงอาจจะรู้สึกว่าอึดอัดเนี่ยมันก็ควรมี step ให้เหยียบก็ถือว่าดีแถมมาให้ฟรีๆ แล้วก็ นอกจากนั้นก็จะมีตัวล้อแม็กซึ่งตัว 220D ปกติเนี่ยจะได้ล้อขอบ 18 นะครับ ก็ถือว่าพื้นฐานให้มาไม่น่าเกลียดขอบ 18 ซึ่งเป็นลายแบบ 5 ก้าน ผมก็มองว่าไม่ก้านเขาก็ดีไซน์ค่อนข้างไม่ได้เหมือนก็ดูแล้วตั้งใจดีไซน์ดีฮะไม่ได้ถึงขนาดว่าทอดทิ้งแม็กลายอะไรก็ใส่ไป อันนี้ถือว่าไม่เปลี่ยนก็โอเค แถมได้อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ครับว่าได้ยางแก้มอ้วน ข้อดีของยางแก้มอ้วนก็มีเหมือนกัน ถ้าคุณมองในแง่ของการใช้งาน เอาคุณพ่อคุณแม่คุณลูกมานั่งเนี่ย อาจจะดูไม่หล่อไม่เฟี้ยวไม่ AMG แต่โอเค ทุกคนในครอบครัวยิ้มครับ ผมการันตีเลย เพราะว่าแม่งดูดซับแรงกระแทกแรงสั่นสะเทือนทุกสิ่งอย่างเข้ามาได้แบบดีเยี่ยม แถมการตอบสนองเนี่ย เอาตรงๆว่ายางสมัยใหม่เนี่ยก็ response ดีครับ ถือว่าขับขี่ได้ค่อนข้างสปอร์ต แล้วก็ รวมเอาความสะดวกสบายไว้แบบเบ็ดเสร็จ ยางแบบนี้คือคบได้ยาวๆ อ่ะมาดูเรื่องภายใน เอาแบบเร็วๆ ก็รูปร่าง รูปลักษณ์ภายในของแดชบอร์ดเอยอะไรเอยอารมณ์มันก็เหมือนคันเดิมแหละ แต่เพียงแค่มีการ ยัดเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ แล้วก็อุปกรณ์บางอย่างเข้ามาให้รู้สึกว่าเอ้ยแม่งซื้อรถใหม่ก็เลยรู้สึกว่าอารมณ์มันต่างนะ ก็คือพวงมาลัยเลยอันดับแรกเป็นแบบ 3 ก้านดีไซน์ใหม่ครับ ซึ่งดูก็เขาเรียกว่าดูเท่กว่าพวงมาลัยเดิมแน่นอน ไม่ต้องเทียบมันดีกว่า แต่หนังพวงมาลัยก็เป็นหนังปกติเพราะตัวนี้ไม่ใช่ AMG Edition นะครับก็เลยเป็นหนังปกติอาจจะเป็นหนังสังเคราะห์หรืออะไรของเขาสักอย่างก็ว่าไปไม่ใช่ Nappa ถ้าเป็น Nappa ก็จะคุณต้องไปเล่นระดับตัว AMG Dynamic Multi Function ครับควบคุมได้ทุกสิ่งอย่างครับ ถึงแม้ว่าก้านจะหล่อไม่เท่าตัว AMG Dynamic แต่อย่าน้อยใจครับ เพราะว่าควบคุมได้เหมือนกันหมดครับ แล้วก็มาถึงตัวเนี่ยครับที่หลักๆเลยก็คือตัวจอตรงนี้ฮะจอ Multi Function มัลติมีเดียดีกว่าตัว 10.25 นิ้ว ที่ใส่เทคโนโลยี MBUX เข้าไป MBUX เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ผมสาธิตให้ดูแล้วว่า จะเป็นเลขาชาญฉลาดที่จะคอยฟังคุณตลอดเวลา ปรับแอร์เปลี่ยนวิทยุทำสิ่งต่างๆให้คุณได้เยอะแยะเนี่ยฮะอย่างเช่นแบบตอนนี้จะหลงทางแล้วแบบ Hey Mercedes
How may I help you?
show me the map ก็โอเคครับ คือเขาก็ฉลาดแล้วก็สอบถามได้เกือบทุก ๆ เรื่องครับ เป็นอับดุลรู้ทุกอย่าง แล้วก็ หน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ High Resolution ครับ สวย ซึ่งอันนี้ขอชมว่า ให้ อุปกรณ์มาดีเยี่ยมครับ แล้วก็เป็นแบบ Touch Screen ด้วย แล้วก็ไม่ต้องกลัวครับ หลายคนจะบอกว่าให้ Touch Screen มาทำไม มือเอื้อมไม่ถึง ถึงครับ เนี่ยฮะ ถึงหมด จะทำอะไรก็ได้หมดครับ รูดได้หมด ดีไปหมดฮะ แล้วก็มาว่ากันที่อะไรต่อ ส่วนไอ้แผงคอนโซลตรงนี้ผมว่ามันก็คล้ายๆตอนของ C Class ตอนแรกที่ออกมาฮะที่มันเป็นเขาเรียกว่าแผงลายไม้สังเคราะห์ซึ่งก็เป็นอารมณ์ใกล้เคียงเดิม ช่องแอร์ก็จะเป็นดีไซน์ใกล้เคียงเดิม อ๋อไม่พูดไม่ได้เนี่ยครับตัว Touchpad ครับซึ่งเป็น Touch Control ที่ผมถือว่าเทคโนโลยีตัวนี้ดีเนี่ยฮะคือมันดังแก๊กแก๊กแก๊กก็คือทุกสัมผัสเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้ได้เลยว่าคุณกดไปแล้ว เพราะว่าหลายคนจะมองว่าสัมผัสเนี่ยเฮ้ยมือเราลูดไปทางไหนแล้วใครจะไปรู้เราลูดไปเรื่อยเนี่ยฮะทุกคลิกฮะทุก movement มันจะดังกรึกกรึกแล้วมีระบบ haptic touch ฮะสถานมาที่นิ้วให้เรารู้ว่าเรากดไปแล้วซึ่งอันนี้ดีดีดีมากครับ สวยมาก นอกนั้นตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมครับ การควบคุม Dynamic การระบบขับเคลื่อน ระบบขับเคลื่อนเนี่ยก็เหมือนเดิม อันนี้พูดแบบเร็วๆเลย มี Individual Sport Comfort Eco อันนี้รู้กันอยู่แล้วครับ เราคุยกันมาหลายคลิป skip ไปเลย เอาเป็นว่าภายในเนี่ยค่อนข้างอารมณ์ใกล้เคียงเดิมครับ กับอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มา เบาะหนังก็เป็นทรงผมมองดูแล้วก็ใกล้เคียงเดิมครับ รูปทรงการดีไซน์ของเบาะ มีการพิถีพิถันเรื่องตัดเย็บ อาจจะมีเดินด้าย contrast สีสว่างมา ส่วนหนังนี่เป็นหนัง Artico ครับ Artico แปลกันง่ายๆเลยหนังเทียมครับ แต่เป็นหนังเทียมเกรดดี ไม่ใช่ Nappa ไม่ใช่เกรดอะไรที่ดีกว่านี้ แต่ก็ถือว่ารับได้หมดครับ เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าครับ แต่ไม่มี memory ให้เครื่องเสียงแบบปกติ ไม่มีโลโก้ยี่ห้ออะไรทั้งนั้น ไม่ใช่Burmester ถ้าเป็น Burmester ก็ต้องเป็นตัว AMG Dynamic ฮะด้านหลังก็มีแอร์หลัง เบาะนั่งหลัง พื้นที่เก็บสัมภาระนี่ก็เป็นจุดแข็งของเขาก็คืออยู่ที่ 550 ลิตร แต่ถ้าพับเบาะแล้วอะไรแล้ว ก็จะได้ที่ 1,600 ลิตรเลยทีเดียว นี่ครับ อย่างที่พูดเสมอครับว่าเบนซ์เนี่ยให้จอถอยที่ดีครับ มุมกว้าง ภาพสวย resolution ดี อันนี้ก็จะเป็นแบบมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ แต่อาจจะไม่เป็น 360 วิว 360 วิวจะอยู่ในตัว AMG Dynamic ซึ่งตัวนี้ผมมองว่าก็เพียงพอแล้วนะฮะเนี่ยดูดิครับดีมาก สามารถดูมุมที่กว้างขึ้นได้ โอ้โห เห็นถึง GoPro เลยอะภาพชัดด้วยครับ เนี่ยฮะ เป็นจุดแข็งของเขาเลยเบนซ์ให้ระบบกล้องถอยกล้องอะไรเนี่ย ผมว่าดีที่สุดในตลาดใน segment เดียวกันเลยก็ว่าได้
Hey, Mercedes.
How may I help you?
Please play my favorite song.
มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่าจริงๆเราเข้าใจนะครับเข้าใจทั้งผู้ขายและก็ผู้ซื้อ ผู้ซื้อก็อยากได้อะไรที่มันคุ้มที่สุดแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาได้ใช้บ่อยที่สุดแต่ถ้าผมมองว่าถ้าผมเป็นคนติ๊ก option มาให้นะ ผมว่าอย่างระบบไอ้เนี่ยที่ให้มาเนี่ยเขาเรียกว่า parking assist ที่เป็นแบบถอยจอดอัตโนมัติเนี่ยผมว่าจริงๆในโลกความเป็นจริงเทคโนโลยีนี้ผมว่าไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่จริงๆตัวนี้ตัดออกไปก็ได้ไม่ต้องให้มันหรอก และใส่ตัวนี้เข้ามาเถอะไอ้พวก blind spot assist เนี่ยที่อยู่ข้างหูกระจกผมว่าตัวนี้สำคัญมากเพราะทุกวันนี้ เรารู้กันอยู่ครับถนนเมืองไทยเนี่ยเต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์เอ่ยรถเนี่ยก็เยอะมากหรืออะไรก็เยอะมากเนี่ยการมี blind spot ผมว่าช่วยได้ขนาดว่าผมขับรถมา 20-30 ปีแล้วเนี่ยตัวผมเองบางครั้งก็ยังเกือบพลาดนะครับถ้าไม่ได้ blind spot ช่วยเนี่ยบางครั้งเราขับบนถนนมืดๆกลางคืนแล้วโดยเฉพาะ เขาเรียกว่าไงดีหลายคนชอบซื้อรถไปแล้วเนี่ยชอบไปติดฟิล์มมืดๆผมเข้าใจนะว่ามันร้อนแล้วก็ต้องการความ private แต่ความมืดเนี่ยของฟิล์มเนี่ยหลายครั้งมันทำให้เราไม่เห็นรถคันข้างๆในช่วง blind spot เลยครับซึ่งผมมองว่านี่แหละ คือ จุดอันตรายจุดหนึ่งแล้วก็อยากให้ใส่ใจกันแล้วก็จริงๆแล้วทาง Thailand ใส่มาให้เหอะ blind spot ตัวนี้อย่าใส่เฉพาะรุ่นตัวท็อปเลยผมอ่านใน spec sheet แล้ว ตัวนี้ใส่มาแล้วก็ไอ้ Park Assist ไอ้ตัวที่มันช่วยจอดอัตโนมัติผมมองว่าไม่มีไม่เป็นไรนะผมมองว่าทุกคนที่ขับรถเนี่ยคุณต้องสอบใบขับขี่คุณต้องถอยได้อยู่แล้วอันนี้ก็เป็น verdict ส่วนตัวนะฮะ ว่าน่าจะใส่มาให้เพราะมองว่าได้ใช้อยู่แล้วแหละ ก็ถือว่าพุ่งทะยานเรื่อยๆครับไม่ได้ รุนแรงอะไรมากแต่ก็ถือว่าเป็นเครื่องดีเซลที่ถือว่าขับได้โอเคแล้วในการที่จะใช้ชีวิตครบทุกเรื่อง ขับไปทำงานทุกวันส่งลูกได้หมดโอเคสภาพการจราจรแย่ๆที่คุณจะต้องอยู่บนรถนานๆผมว่ารถคันนี้มันตอบโจทย์เพราะว่ามันโปร่งโล่งนั่งสบายเบาะนั่งก็นุ่มนั่งสบายครับ แถมเวลาออกต่างจังหวัดก็มีอัตราเร่งที่ดี ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ แล้วก็ที่สำคัญครับได้เทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆมาใช้งานก็ถือว่าคุ้มค่าครับ อย่าง MBUX เนี่ยถือว่าพูดคุยกับเขาสนุกเลยลองไป config แล้วปรับเป็นภาษาที่คุณถนัดได้หมดครับไม่จำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษ เนี่ยฮะจะเห็นได้ชัดครับว่าตอนเวลาเราขับมาในความเร็ว อาจจะไม่ได้สูงมากนักเนี่ยการดูดซับ การลอนคลื่นของถนนที่ไม่ราบเรียบเนี่ยก็ทำได้ดีครับ เพราะว่าไม่ใช่เป็นช่วงล่างแบบสปอร์ต เนี่ยการให้ตัวของรถมีการยุบตัวครับแต่เป็นการยุบตัวที่กระชับไม่ย้วย แล้วก็ไม่ย้วยแล้วก็ ไม่ยอมหยุดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ครับถือว่าช่วงล่างก็ทำมา ใช้งานได้ all round ขับบนความเร็วประมาณแบบ สูงๆเนี่ยก็คิดว่ามั่นใจไม่มีปัญหาอะไร หลังจากที่ขับไปได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่บนเส้นทางที่เอาตรงๆเลยว่ารถไม่ติดเท่าไหร่ ก็เป็นเส้นทางที่ออกประมาณแถวๆพวกสุวรรณภูมิ ตอนนี้คอมพิวเตอร์ onboard เนี่ยเขาคำนวณมาอยู่ที่ 9.5 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ก็เทียบเท่าประมาณ 10.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่า ทำได้ใกล้เคียงตัวเก่า ซึ่งจริงตัวเก่าที่ผมขับไปเมื่อ ปลายเดือนที่แล้วเนี่ย ก็จะอยู่ราวๆนี้แหละครับว่าทำอยู่ที่ใน urban เนี่ยจะอยู่ประมาณราวๆนี้ประมาณ 10 กว่าๆถึง 11 แล้วก็พอขับออกต่างจังหวัดเนี่ย ก็ประหยัดขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะได้ประมาณ 12 กิโลลิตรนะฮะถือว่าถ้าให้ผมดูเนี่ยใน real world test เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่แตกต่างในเรื่องของรูปโฉม อันนี้ก็ตามอย่างที่บอกครับ ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่แล้วใครๆก็ต้องชอบ แล้วสำหรับคนที่ยังไม่เคยซื้อก็ตัดสินใจง่ายขึ้นเพราะว่ามันเป็นถึง mid life cycle ก็คือ Facelift แล้ว ถามตรงนี้เลยว่ารู้สึกยังไงกับ GLC ตัว Standard แบบนี้ มองในโลกของว่าถ้าซื้อมาใช้งาน ผมมองว่าคุ้ม เพราะว่าโอเค คุณได้ตอนนี้คือถึงวาระในการเปลี่ยนโฉมเป็น Facelift แล้ว คุณซื้อไปเนี่ยผมมองว่า อย่างน้อยๆ ก็ต้องมีประมาณ 2 ปีครึ่ง กว่าจะเห็นว่าเจ้า GLC เนี่ยจะเปลี่ยน generation ใหม่ การที่คุณจะเริ่มตัดสินใจซื้อดาวน์ผ่อน 2 ปีกว่าเนี้ยยังไงก็ยังไม่มีรุ่นใหม่มาทำร้ายจิตใจคุณแน่นอน ผมมองว่าแล้วยิ่งถ้าซื้อไปใช้งานซื้อรุ่นธรรมดา ไม่จำเป็นต้องเป็น AMG ซึ่งถ้าเป็นตัว AMG เนี่ยราคาจะอยู่ราวๆ3ล้าน6ซึ่งเอาจริง ๆ เลยสำหรับคนมีเงินแล้วเนี่ยผมมองว่าอีก 400,000ที่มันเป็นส่วนต่างเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณ แต่ถ้ามองในเรื่องว่าอะถ้าเงิน 400,000ที่มันมากกว่าแล้วคุ้มไหมที่อะไรได้มา มันก็หล่อกว่าดีกว่าได้ออปชันบางตัวที่เหนือกว่า ซึ่งจริงๆ ถ้าคนเล่นก็อยากจะสนับสนุนให้ไปเล่น AMG เลยเหมือนกันเพราะว่าอย่างน้อยหน้าตามันหล่อกว่าอยู่แล้วแหละ แต่ถ้ากลับมามองว่าแล้ว3ล้าน4ตัวนี้แบบคุ้มไหม ถ้ามองในแง่ว่าซื้อแล้วเป็นแบบภรรยาใช้หรือเป็นคนที่บ้านเช่น ผู้ใหญ่ใช้คุณแม่ใช้ ผมมองว่าคุ้มแล้วล่ะ แค่นี้มันก็สวยกว่าเดิมเยอะแล้ว แล้วก็ใช้ดีมาก ผมให้ครับ 4 ดาวจาก FOC Drive